สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้อยู่ที่โฮงเรือบ้านคูเดือ ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ นำพาทุกท่านมาอัปเดตเรืออัครมงคลราชธานี นี่ครับ เพิ่นปรับปรุงเรือใหม่ครับ เพิ่นเฮ็ดโครงเรือใหม่ ปรับปรุงใหม่ ใส่คันใหม่นะครับ นี่ครับ เกือบจะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นำมาปรับปรุงใหม่ เป็นเรือขนาด 55 ฝีพายครับ เรือลำนี้ชื่องามนามเพราะครับ ชื่อเรือว่าอัครมงคลราชธานี ชื่อม่วนครับเรือลำนี้ รอชมผลงานว่าสิเป็นจังใดนะครับ นี่คือฝีมือช่างจิ้มครับ เพชรบุรี นี่ครับ เรือสวยงามลำหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ เอามาให้เบิ่งครับ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ รอเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็สมบูรณ์